สวัสดีจ้าพี่ๆจ๋าสวัสดีจ้าเอาใส่ละหนากล่องอยู่พี่ <laughs> สวัสดีจ้า อันสาวไทยว่า จะไปเข้าห้องน้ำเนาะก็เลยได้เฮ็ดคลิปสั้นหน่อยนึงอันนี้คือบรรยากาศยามมื้อแลงตอนทุ่ม2 ทุ่มกว่าจ้ะ คือมันล่มอันนี้อยู่แคมป์ใหม่จ้ะบ่ได้อยู่หม้องเมื่อวานเนาะจ้ะเนาะคือเปลี่ยนหม้องแล้วอันนี้พ่อใหญ่เพิ่นก็ย่างดุมๆๆๆไปก่อน มารีวิวอันนี้ห้องน้ำอู้หลังคาแดงๆเก่าๆพู้นล่ะครึมๆ นี่ก็ พ่อใหญ่ก็ไปไปไปว่าซั่น น้ำสองตายาย แล้วเบิ่งเนี่ยมันลมกระดอแม่เนาะแม่นผู้ใดนี่ฝนก็ หยุด ที่แรกนึกว่าฝนตกแรงมันเป็นแบบปรอยๆเนาะสาวไทยว่าแม่นมันตกแรงเลยบ่กล้าออกมันจื้นว่าซั่น นี่ก็เป็นหม้องลงหาดที่เขาเจ้า เด็กน้อยเป็นท่าเรือแล้วก็เป็นท่าหาดเล่นน้ำเนาะจ้ะเนาะสาวไทยสิไปเข้าห้องน้ำ ด้วยความที่ว่า ปวดท้องเข้าห้องน้ำ เบิ่งติล่ะลมบ่ลมฟังเสียงเอาเด้อ ฟังเสียงเอาโลดลมบ่ลมน่ะ ลมคักลมแน่บึบๆๆๆๆอยู่ เสียงดังก็อดเอาเด้อพี่น้องเอ้ยพุ่นน่ะ สาวไทยเห็นหมากอันนี้ไหม ย่างดุมๆๆๆไปแล้วสาวไทยสิไปเบิ่งหมากอันนี้เห็นบ่รู้ว่าคนสิไปเห็นบ่ สามีสาวไทยบ่รู้จักแม่ว่ามันคือหมากอิหยังแต่ หมากนี่มันกินได้จ้ะมันจะออกเป็น คล้ายๆกับบลูเบอร์รี่แต่รสมันจะหวานหวานมากกว่าบลูเบอร์รี่แล้วเปลือกบางแล้วก็แร่จ้ะ กินแล้วก็ปากแร่ไม่รู้มันคือลูกอะไรเนาะ จะเอามาให้เบิ่ง เนี่ยกินแล้วปากมันก็แร่นะเนี่ย คือลูกอะไรมันชื่อว่าลูกอิหยังบ่รู้แต่กินได้แน่นอนจ้ะสาวไทยกินแล้วมื้อนี้หลายหน่วยแล้ว บ่ตาย มันจะคล้ายๆกับ นี่เห็นบ่ ลมคักลมแน่ลมแต่ลมว่า ไปเข้าห้องน้ำเกินขออนุญาต ขออนุญาตเด้อค่ะ อันนี้ก็คือเป็นหม่องทิ้งขยะเนาะ โอ้โห ขยะล้นจ้ะ ขยะล้นจ้ะแม่ อันนี้ก็เป็นห้องครัวเด้อ สาวไทยสิไปเข้าห้องน้ำ ขออนุญาตปิดกล้องหน่อยนึง เดี๋ยวหรือว่าซั่นกะ เปิดไปก่อนว่าทางในมันมืดบ่ อุ้ย มืดมาก มืดมากจ้ะแม่ เอาปิด ตอนนี้ก็ย่างออกมาจากห้องน้ำแล้วพี่ๆจ้า สาวไทยก็สิมาเบิ่ง อันนี้คือทางเข้าของแคมปิ้งเด้อจ้ะเด้อ เพิ่นสิมีแบบว่า เขาเอิ้นอิหยัง เป็นแท็ก ก็คือเป็นอีโตสแกนเนาะจ้ะเนาะ เพิ่นจะมีตัวสแกนแบบนี้ อุ๊ย เวลาเฮาจ่ายเงินแล้วตัวสแกนมันจะเป็นแบบนี้จ้ะ เฮาก็แท็บเข้านี่ แท็บเข้านี่ แล้วก็รถเฮาก็เข้าไปได้เนาะ ป้องกันคนที่แบบว่าเข้ามายามวิกาล เข้ามาโดยไม่รับอนุญาตเนาะจ้ะเนาะ อันนี้คือหมากอันนี้ เดี๋ยวสาวไทยจะ อันนี้ให้ดู มีเยอะมาก หมากอันนี้นะ ฝรั่งเพิ่นก็บ่กล้ากิน แต่สาวไทยก็กินได้เนาะจ้ะเนาะ ซิมแล้วเรียบร้อยแล้ว หลายดกแฮงแหม ดกคักอีหลีแหม พี่ๆจ้า พวก ลมก็ลม ฝนก็สิมาอีกแล้ว เมื่อกี้นี่ฝนหยุดไปแล้ว มันแค่ฝนปรอยๆ ปรอยๆเนาะ ฝนปรอยๆ พุ้นล่ะ เอาอันนี้ เดี๋ยว แบบว่าอัน พี่ๆจ้า สำหรับพี่ๆผู้ใดที่เข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์และกดคอมเมนต์มาเล่นมาหัวกับสาวไทยแหน่เด้อจ้ะเด้อ พี่ๆจ้า เพื่อสิได้เป็นกำลังใจให้สาวไทยเฮ็ดคลิปต่อไปจ้ะ ช่วงนี้คลิปอาจจะบ่สละสลวย เพราะฟ้าวเอาลง ย้านบ่ทันพี่ยูเนาะ ก็เลยฟ้าวเอาลงนิดนึงจังซี้นะ สาวไทยกะเบิ่งอันลักเก็บหมากอันนี้เขาเจ้าไปกินเบิ่งกันนะ พากันย้านตายฝรั่งน่ะนะ นี่สาวไทยสิเก็บให้เบิ่ง นี่ มันกินได้ ถ้ากินบ่ได้นี่ตายแล้ว เพราะว่าสาวไทยซิมแต่ก่อน ตั้งแต่มาฮอดเลยนี่ มันเป็นหมากอีหยัง พี่ๆผู้ใดฮู้ว่าหมากอีหยัง คอมเมนต์มาบอกแหน่เด้อจ้ะเด้อ เพราะว่าสาวไทยบ่รู้อีหลี มัน หมู่เพิ่นเคยบอกอยู่ว่ามันชื่ออีหยังน่ะนะ แต่จะว่าเจ้าของหังจำบ่ได้ว่ามันชื่ออีหยัง ชื่อมันเอิ้นยากมาก ชื่อมันเอิ้นยากมากนี่ เห็นบ่ มันก็จะเป็นแบบนี้ ไปพี่ๆจ้า สำหรับคลิปนี้เด้อจ้ะเด้อพี่ๆจ้า สาวไทยก็สิเอาฝากไว้ส่ำนี้ล่ะจ้ะเนาะ แล้วเบิ่งบรรยากาศรอบๆแคมปิ้ง บรรยากาศทะเลมันบ่มีผู้คนเลยตอนนี้ ก็คือเข้ารถไผรถมัน แคมป์ไผแคมป์มัน เต็นท์ไผเต็นท์มันแล้วเนาะจ้ะเนาะ สาวไทยก็สิได้ฝากพี่ๆไว้ส่ำนี้เด้อจ้ะ สำหรับคลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนเด้อจ้า บ๊ายบาย